ดึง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  วันนี้ครับก็มาเปิดตัวการใส่เสื้อผ้าเป็นดิจิม่อนนะครับนี่ถ้าเห็นก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับอากุมอน วันนี้นะครับมาเป็นอากุมอนอย่างนี้คงพลาดไม่ได้กับเจ้าการเปิดกล่องสุ่มดิจิม่อนตัวนี้นะครับนี่แล้วพบกับนะครับกับรายการชื่อว่าแอบโชว์โมเดลกับ Big way i am ครับผม หลายๆวันก่อนเนี่ยที่เรา โชว์โมเดลแต่ Hot Toy ไปนะครับก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะกลับมาสุ่มเหมือนเดิมนะครับโดยเจ้ากล่องสุ่มนี้เป็นงานของ บันไดนัมโกะนะครับนี่หน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ซึ่งเจ้าตัวนี้เราก็ต้องพีมนะครับโอเคกลับมาเข้าเรื่องกันนะครับวันนี้ผมมาเป็นไทจินั่นเองคือนี่ครับจิก็ต้องเป็นอากุมอนจากในรูปกล่องนะครับเห็นไหมครับนี่ก็จะมีหน้าไทจินะซึ่งใส่เสื้อเหมือนผมเลยเห็นป่ะ เห็นไหมนี่ไทจิของเรานั่นเองนะครับเป็นอากุมอน อากุมอนอากุมอน ไม่ใช่แล้วคนละเพลงต้องอย่างนี้ครับ
ออกอาวุธออกอาวุธที่ซื้อโดยพวก
อากุมอนแปลงร่างขึ้นรูปมาเลย โอเคกลับมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับในกล่องเราก็จะเห็นได้ว่า มีสุ่ม ตามรูปเลยนะจริงๆเนี่ยถ้าเราซื้อครบนะมันไม่ต้องมันจะไม่สุ่มอะไรเลยแค่เราไปลุ้นว่าเราจะได้ตัวอะไรก่อนนั่นเองนะครับแต่มันจะมีตัวพิเศษหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ ที่เป็นเงานี่นะครับเห็นไหม นี่ที่เป็นเงาตัวนี้นะซึ่งผมก็รู้แหละว่าไอ้ตัวพิเศษเนี่ยมันคือตัวอะไรแต่ไม่รู้เราจะได้ไหมนะครับก็ตัวพิเศษก็คือ Black อากุมอนไทจินั่นเองนะครับก็คือเจ้าไทจิตัวนี้แต่เป็นสีดำนะ ก็ต้องมาลองเหมือนกันนะแต่จริงๆก็ อยากได้ไหมก็อยากได้สีดำเหมือนกันนะแต่ก็อยากได้ตัวธรรมดาเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเยอะเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองเปิดดูกันเลยนะ โอเคครับในกล่องก็จะมีเป็นงานของครับเป็นรูปแมวนะแต่เป็นแมวสี สีฟ้าแมวสีฟ้าของค่ายของอะไรผมอะไม่เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะดูก่อน ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ก่อนจะเปิดผมพูดนิดนึงแล้วกันนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เขาเรียกเป็นต้องเราต้อง pre-order นะซึ่งผมก็ pre-order มาราคาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับไงตอนนี้ตามกลุ่มที่ปล่อยขายก็อาจจะหลัก สี่พัน ประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะก็ลองตามหาดูได้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับมาเรามาลุ้นกันดีกว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เริ่มตัวแรกนะครับนี่ เขาบอกให้ฉีกอะแต่ผม เสียดายกล่องว่ะกล่องสวยนะเห็นปะ กล่องมันสวยอะ ดูกล่องหน้าตากล่องกันก่อน ไทจิของเรานะครับ นี่ นี่ครับแล้วก็มี ว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง เก้าตัวแล้วมันได้เก้าตัวไหมสอง สี่ หก แปดอ๋อ โอเคนะพูดอยู่คนเดียวเมื่อกี้ เริ่มเลยแล้วกันเพื่อนๆ มา แกะกันแล้วนะครับ แกะกันแล้วตัวแรกทันทันทัน ทันทัน ปึ๊บ ชึบ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ้าว สิ่งที่เราได้มาก็คือโอ้มาตัวแรกเลย นั่นก็คือทาเครุ นี่ ปัตตามอนแปลงร่าง โอเคแล้วเปิดมาเป็นปัตตามอนนะครับก็คือทาเครุนั่นเองนะครับทาเครุก็คือเด็กคนหนึ่งนะครับที่ เป็นน้องชายของยามาโตะนะครับยามาโตะก็คือเป็นพี่ของทาเครุนะ งงไหมทาเครุก็เป็นเป็นคู่หูกับปัตตามอนนะครับซึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งในภาคแรกนะที่เด็กสุดในตอนที่เข้ามาในโลก Digimon Adventure นั่นเองนะครับและเจ้าทาเครุก็ได้ปัตตามอนปัตตามอนซึ่งแปลงร่างเป็นอันจิมอนนะครับที่เท่ๆนะครับโอเคเรามาดูต่อไปเลยนะชึบ แล้วเขาก็จะให้ฐานมาด้วยนะ ให้ดูตัวก่อนโคตรน่ารักเลย นี่ สำหรับใครสายดิจิม่อนนะครับพลาดไม่ได้บอกตรงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ ก็เอามาเสียบเลยครับ นี่ นี่นะครับนี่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  ตึ๊บ ระวางไว้ก่อน โอเคตัวต่อไปนะครับเราจะได้อะไรกันเอ่ย มาตัวต่อมานะครับนี่ หน้าตาก็เหมือนเดิมหน้าตากล่องเหมือนเดิมทุกอันนะครับ เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าได้ตัวอะไรครับ โอ้ มีทาเครุแล้วก็ต้องมี ยามาโตะนี่ยามาโตะนะครับมาถึงก็ได้พี่น้องเลยนะ นี่ดูหน้าตายามาโตะกันก่อนกับกาบูมอนนะครับนี่ นี่กาบูมอนนะถ้าใครชอบตัวพระรองหรือเป็นพระเอกคู่นะนี่นะครับน่ารักอยู่นะเห็นไหม นี่ นี่นะครับผมว่าโอเคเลยนะ น่ารักมาก แล้วทำหน้าตามาใช้ได้เลยนะ อย่างสวยเลย ก็จะมีขาตั้งเหมือนกันเด้ครับ เป็นขาตั้งเขานี่คือข้อดีมันคือเหมือนดิจิไวใช่ไหม ดิจิไวภาคหนึ่ง แล้วก็ digimon เหมือนจะทำภาคภาคอเวนเจอร์นี่มารีเมคใหม่แล้วนะ ใช่ไหมทุกคน ถ้าใครดูแล้วช่วยบอกผมด้วยนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ดูเลยนะ ใครดูแล้วคอมเมนต์มาด้วยครับว่าสนุกไหมผมว่าผมจะเข้าไปนั่งดูอยู่นะ นี่กาบูมอนแปลงร่างการูรูมอน เนี่ยแฟนพันธุ์แท้ไหมจำได้ด้วย โอเคนะครับมาลุ้นต่อไปเลยดีกว่า อย่ารีรอครับเพื่อนๆ เอาแล้วมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ชึบ รุ่นพี่โจนะครับ รุ่นพี่โจนี่คือแบบ คืออาวุโสสุดแล้วนะ นี่อาวุโสสุด แต่ความผู้นำก็คงต้องให้ไทจิอย่างเดียวนะครับ นี่น่ารักนะ รุ่นหัวของพี่รุ่นพี่โจนะครับ ก็คือเจ้า
One hour later.
กาบูมอนนะครับ นี่กาบูมอน เจ้าแมวน้ำนะครับ แล้วก็มันเป็นแมวน้ำนั่นแหละในเรื่องอ่ะ เหมือนแมวน้ำแล้วก็แปลงร่างตัวเบ้อเร่อเทอเลย เหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะให้ฐานมาเหมือนเดิม เพราะว่ามันยืนไม่ได้นะเห็นไหมยืนมันก็จะล้มปึ้ง ผมไม่ได้กดนะ มันล้มจริง เนียนอ่ะ คือเขาลงเสียงนะ เพราะว่ามันเป็นงาน pre-order นะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปใครรู้ตอบกลับมาได้เลยนะ ด่าผมก็ได้ อย่าด่าแรงนะ นี่นะครับ โกมามอนนะครับ มันชื่อโกมามอนนะ นี่โกมามอน กับพี่รุ่นพี่โจนะครับ เจ้าตัวนี้กว่าจะแปลงร่างสุดยอดได้ก็นานๆอยู่นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะ เวอร์ชันใหม่ไม่รู้ ลุยกันต่อ มา เหมือนกัน คนอยากให้เป็นตัวอะไร อยากให้เป็นตัวอะไร เป็นตัวอะไร เอาละครับ น้องสาวของไทจินะครับ นี่ เห็นไหม คือฮิคารินะ ก็อยู่กับเทลมอนนะครับ เทลมอนนี่คือแมว แมวที่แบบมาที่หลังนะ เพราะว่า คือฮิคาริจะมาตอนที่ไทจิได้กลับมาโลกสู้กับ เดวิมอนเหรอ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เหมือนแวมไพร์ใช่ไหม กลับมาแล้วกลับมาโลกนะครับ พอกลับมาโลกเสร็จก็น้องตามมาด้วยนะ ก็ แล้วเขาก็ไปเจอกับเทลมอน เทลมอนแม่งอยู่ดี ตอนแรกเป็นตัวร้าย เป็นลูกสมุนเจ้าเดวิมอนมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก่ามากเลยนะ ออกอาวุธ ออกอาวุธ
ออกอาวุธออกอาวุธที่ซื้อโดยพวกลุงไป
เนี่ย เพลงเนี้ย สมัยช่องเก้าการ์ตูนอ่ะ แต่รีเมคไม่ได้ดูเลยครับเพื่อนๆ ต้องกลับไปดูนะ เวอร์ชันตอนโตก็ยังไม่ได้ดูนะ ให้ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะ คือน่ารักอ่ะ น่ารักเลยเห็นไหม อุ้ย นี่ ชึบ นี่ ผมว่าใครซื้อฐานอะคริลิกมาแล้วก็มาตั้งสวยๆได้เลยนะ ชึบ แล้วก็ไปหาดิจิไวอันหนึ่งดิจิไวเดี๋ยวนี้ไม่แพงเหมือนสมัยเราเด็กๆนะครับ ก็ใครมีงบก็ สองพัน พันกว่าก็ซื้อได้แล้วนะ เฮ้ยตัวต่อไป เสียบมือมากเลย ชึบ นั่นก็คือ นั่นก็คือ โคจิโร่นะครับ นี่ โคจิโร่ ชึบ โคจิโร่คือเด็กที่แบบเป็นเหมือนสายไอทีนะ แล้วก็แฮ็กอะไรก็ได้นะ ฉลาดเวอร์ เป็นเด็กแค่อะไรป สี่เองมั้ง โคจิโร่นะครับ นี่ เท่เลย เห็นไหม ส่วนเจ้าดิจิมอนคู่กายของเขานั่นก็คือ เทนโตมอนนะครับ นี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนี้ ทุกตัวจะมีขึ้นขึ้น มีภาพการ์ตูนขึ้นให้นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นแมลงครับ แล้วพอแปลงร่างร่างสองก็เป็นแมลงโดยเทพปล่อยเลเซอร์นะครับ ชื่อ มาไปต่อดีกว่า ไม่รอแล้ว ชืบ นี่ ต่อมานะครับ มาลุ้นต่อเลย เหลืออีกสามกล่องแล้วนะเพื่อนๆ ใกล้หมดแล้ว เรามาแกะกล่องนี้กันนะครับ ชึบ กลิ่นใหม่มากเลยเพื่อนๆ ทำตัวแกะนะ ชิง มันเหลือกี่ตัว อ๋อ มันเหลือ โซระ มิมี่ และไทจินะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า เรา ได้ไทจิ สีดำไหม นั่นเองครับ ชึบ น่านพูดไม่ขาดคำเราก็ได้แล้วครับ นั่นก็คือ มิมี่นะครับ มิมี่จึ๊ก มิมี่นี่สาวสวยสุดในกลุ่มนะครับ มิมี่หน้าตาแบบนี้นะ นะครับ มิมี่ครับ สาวสวยสุดในกลุ่มนะครับ นี่ ซึ่งมีเจ้าพลันมอน พัดมอนนะครับ เป็นคู่หูนะ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน นี่ พอเขาแปลงร่าง ดิจิมอนเขาพอแปลงร่างสุดยอดจะเป็นผู้หญิงสวยๆนะ มีดอกไม้อยู่ นี่ ก็เองนั่นเองนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นรุ่นพี่ใกล้ๆ อายุเท่าโจมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะอยู่ป หก แล้วก็มีเจ้าดิจิมอนสุดสวยตัวนี้อยู่ นี่ ก็จะเป็นผู้หญิงสำอางนิดนึงนะครับ แล้วก็ร่างสองพันมอนก็เป็น เป็นเจ้าตัวบองเพชรอะ ชื่อว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว ดูอย่างนี้แล้วกัน น่ารักดีนะ เห็นไหม เดี๋ยวครับ เหลืออีกสองตัวนะครับเพื่อนๆ เราจะได้อะไรเอ่ย เอาละครับ เรามาลุ้นกันนะ ชึบ ผมรอไม่ไหวแล้ว ผมจะฉีกแล้วนะ เฮ้ย ชึบ ทุกคน จบแล้วทุกคน ต้องจบแล้วล่ะ เพราะว่ามันได้ อากุมอนไทจิ สีเหลืองนั่นเองนะครับ นี่ อากุมอนแปลงร่าง
อากุมอนว่าเปลี่ยนร่าง
เกรมอน นี่เหมือนกันไหม นี่ผมไปสาหาชุดให้มันเข้าธีมเลยนะ อากุมอน อากุมอน นั่นไม่ใช่โปเกมอน โอเคครับ ก็คงตัวสุดท้ายคง รู้แล้วแหละว่าอากุมอนไปแล้วก็สุดท้ายก็คงไม่พ้นว่าจะเป็นโซระนั่นเองนะครับ ก็เราไม่ได้ตัวพิเศษนะ จะดีใจหรือเสียใจดีอ่ะ จริงผมชอบตัวธรรมดามากกว่า นี่ก็ไทจินะครับ ไทจิหัวหน้าแก๊งของเรานั่นเองนะ มีอากุมอนเป็นพี่สาวของเจ้าฮิคารินั่นเองนะ นี่ กองสุดท้ายคงไม่พ้นว่าเป็นโซระนะครับ ผมว่าชัวร์คงไม่ใช่แบบอยู่ดีเป็นแบ็คอากุมอนแล้วไม่มีโซระมาให้นี่ก็ เซ็งเลยนะ สุดท้ายนะครับ ชา ต้องลุ้นไหม ไม่ต้องลุ้นแล้วครับ จริงๆ โซระ กับ ปิโยมอน ปิโยมอนนะ ปิโยมอนนะ นี่เอ้ย คนน่ารักอ่ะวันนี้ จริงสีชมพู นี่ปิโยมอนแปลงร่าง เฟมอนนะครับ ก็ จบเลยก็ได้ จบเลย คลิปนี้ปิดแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก็จะมีเดือยมาอย่างเงี้ยเสียบให้นะ นี่ ก็น่ารักดีนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ตัวพิเศษกันนะครับ ก็ คงได้เท่านี้จริงๆนะ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็เราก็ได้ตัวให้ตัวสมใจนะ จะเสียใจหรือดีใจก็บอกไม่ถูกนะครับว่าเราก็ได้ครบเซตมาจริงๆ อาจจะไม่ได้ตัวพิเศษนะครับเพื่อนๆ ก็ ลองดูนะครับ ลองตามหาได้นะ ในกลุ่มดิจิม่อน หรือกลุ่มที่เขาขายอาร์ตทอยหรือว่าไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอาร์ตทอยหรือเปล่านะ แต่ก็ลองหาก็ได้นะครับ แบบกล่องสุ่มหรือตาม Shopee นะ ผมเหมือนเห็นแวบๆแต่ราคาคงแพงแล้วล่ะ เพราะว่าเพราะว่าเราพีมาก็ตอนนั้นก็ประมาณสัก สามพัน กว่าๆหรือเกือบ สี่พัน ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้อาจจะบวก เขาจะบวกเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองดูนะครับ ดิจิม่อนเป็นแบบได้นึกถึงวันเก่าๆตอนเด็กของเรานะ เหมือนยุคไทจินั่นเองนะ ที่ตื่นมาจากช่อง ตื่นจากที่นอนมาดูช่องเก้าการ์ตูนกันนะครับ ก็เอามาสนุกตั้งโชว์น่ารักน่ารักกันได้นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษและขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ยังไงก็ฝากรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ เพราะเพื่อนๆเป็นแรงกำลังใจของผมทุกคนเลย ไม่ว่าจะดูจะดูแบบไหนก็ตามนะ จะกดอะไรก็ดีใจนะครับ จะกดไลค์ผมก็ยิ่งชอบใจนะครับ จะดูแค่ผ่านๆก็ยังยังดินดีนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบลองไปหาซื้อกันได้ เพราะว่ามันน่ารักทุกตัวเลยนะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วหนุนกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ยังไงทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆเป็นกำลังใจของผมเหมือนกัน แล้ววันนี้แค่นี้ครับ ฝากติดตาม แล้วผมมีเพจเพจที่ Facebook ด้วยนะครับ ยังไงก็รอลุ้นกิจกรรมสนุกๆ การจับรางวัลทุกเดือนนะครับ ใครฟังตอนนี้ก็ลองไปติดตามดู เพราะทุกเดือนผมจะแจกนะ เดือนนี้ก็แจกแล้ว เอาเดือนหน้าแล้วกันนะ ถ้าใครอยากได้อะไรลองคอมเมนต์มา แล้ววันนี้เท่านี้ครับ งั้นขอบคุณที่รับชมถึงตอนนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว อากุมอนแปลงร่าง จึ๊บ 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 จึ๊บ